โลกปัจจุบันที่ถูกขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประเทศไหนมีบุคลากรที่มีคุณภาพด้านนี้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เปรียบ แต่การจะสร้างนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากลนั้น ก็ต้องอาศัยระบบการศึกษาที่สูงและได้มาตรฐานระดับโลก หากซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกา เปรียบได้กับแหล่งบ่มเพาะทางด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมของโลก โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีก็คงเปรียบเสมือนกับแหล่งบ่มเพาะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยเช่นกันค่ะ และทั้งสองแห่งนี้ริเริ่มก่อตั้งโดยกลุ่มปตทค่ะ ตั้งอยู่ที่วังจันทร์วัลเล่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนประจำระดับมัธยมปลายที่กลุ่มปตท ต้องการวางรากฐานด้าน สเต็ม อันประกอบด้วย ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ เพื่อต่อยอดไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยระดับโลก ยังสนับสนุนทุนการศึกษาอย่างเต็มรูปแบบ ตามความหมายของชื่อโรงเรียนที่หมายถึงโรงเรียนที่เป็นแหล่งความรู้นั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความรู้ด้านวิชาการเท่านั้น ครูผู้สอนยังดูแลนักเรียนรายบุคคลอย่างใกล้ชิด เพื่อดูความถนัดของนักเรียน และให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ทำวิจัยจริง ได้นำเสนอผลงานในเวทีต่างๆ
ก่อนที่ผมจะเข้าโรงเรียนนี้มา ไม่มี skill ภาษาอังกฤษอะไรเลย พอเข้าโรงเรียนนี้มาเนี่ยก็คือได้ใช้ในชีวิตประจำวันพูดอะไรอย่างนี้หรือว่าเขียนอะไรต่างๆทำให้ skill ภาษาอังกฤษผมก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นสังคมที่ดีมากๆ รู้สึกว่ามาที่นี่เราได้เพื่อนที่ดีมากๆ ได้คุณครูที่แบบดีเอาใจใส่ มาอยู่ที่นี่ก็เหมือนอยู่บ้านมีคนดูแลเราดีมากๆเลยค่ะ
ทำกิจกรรมแบบเยอะมากเลยครับกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับก็คือ Drama Club เกี่ยวกับการทำละคร ซึ่งจะมีในจัดแบบปีหน้าของกำเนิดวิทย์ในงาน Art Fest ผมก็แบบได้ลองแบบใหม่ๆ ผมแบบรับหน้าที่เขียนบทละครประมาณนั้น
โดยนับตั้งแต่รับนักเรียนรุ่นแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนปัจจุบันมีนักเรียน เก้า รุ่น จำนวน หกร้อยสี่สิบห้า คน โดยจากข้อมูลนักเรียนที่จบไป หก รุ่นแรก สี่ร้อยยี่สิบ คน สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ด้าน สเต็ม ที่ประกอบด้วย ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ได้ถึงร้อยละห้าสิบทีเดียว ถัดจากระดับมัธยมศึกษามาต่อกันที่ระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถาบันวิทยาสิริเมธีหรือว่า VISTEC ค่ะ ที่นี่สอนระดับปริญญาโทถึงปริญญาเอกนะคะ มี สี่ สำนักวิชาด้วยกันค่ะ สถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC เป็นมหาวิทยาลัยที่เฉพาะระดับปริญญาโทและปริญญาเอก มี สี่ สำนักวิชาให้เลือกได้แก่ สำนักวิชาวิทยาการโมเลกุล สำนักวิชาวิทยาการพลังงาน สำนักวิชาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมชีวโมเลกุล และสำนักวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นสาขาวิชาที่องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ คาดการณ์ว่าสาขาวิชาเหล่านี้จะเป็นวิทยาการสำคัญของโลก
ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยมาต่อยอดหนึ่งคือเผยแพร่ให้กับคนภายนอกได้รับรู้ในสิ่งใหม่ๆที่คนอื่นยังไม่รู้สองคือเราสามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆครับมาพัฒนาให้กับประเทศเราได้ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่ได้เรียนรู้ในที่แห่งนี้ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้เนี่ยมาใช้จริงในชีวิตประจำวัน
ที่เนี่ยมันจะตอบโจทย์ในสิ่งที่ว่าเราจะทำการทดลองตั้งแต่แบบ lab scale เลย และเราสามารถต่อยอดไปแบบพัฒนาเป็นแบบ prototype หรือแบบพัฒนาในเป็น pilot plant เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมได้ด้วย รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ VISTEC สามารถทำให้เราได้
โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธี นี่เป็นอีกหนึ่งก้าวในการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ สร้างบุคลากรตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมไปจนถึงปริญญาเอก โดยกลุ่มปตทและองค์กรพันธมิตรให้การสนับสนุน และนี่เป็นการสร้างบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนรอบด้านค่ะ